สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้มาพบกับรายการ
วันนี้มาเจอกัน BP overdose มากอ้าววันนี้เราจะพูดถึงวิตามิน ผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบบอกว่าเวลาจะซื้อของวิตามินสำคัญเป็นอันดับแรกๆนะครับ วันนี้ก็มีวิตามินตัวหนึ่งมารีวิว top เลยตัวนี้ high end สุดๆนะครับ
สุดยอดใช่
ก็ปกติเนี่ยจะมีมา 2 ขนาดก็ขนาด 44 แพ็คอีกขนาด 22 แพ็คมีรุ่นใหม่เป็นผงด้วยสำหรับคนที่ไม่ชอบทรมานนะครับ แต่ผมว่าอันเนี้ยเด็ด โดยปกติเนี่ยก็จะเป็นแพ็คอย่างนี้นะครับ เปิดออกมาบนนี้จะมีซีลอย่างดีนะครับ แต่ว่านี้ผมกินไปแล้ว มันก็จะมีเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นซองๆหนึ่งซองประกอบด้วย
เยอะเยอะ
11 เม็ดนะครับผมพูดจริงๆ 11 เม็ดเดี๋ยวเราจะมีรีวิวกินด้วยนะครับ แต่เดี๋ยวขอพูดถึงส่วนประกอบคร่าวๆก่อน ก็หลักๆเนี่ยข้อดีก่อน มันไม่ใช่แค่วิตามิน ปกติเวลาไปซื้อวิตามินรวมเนี่ยก็ได้วิตามินรวมจริงๆนะครับ
อืม
แต่ว่าอันนี้เนี่ยคุณซื้อวิตามินรวมเนี่ยคุณได้อย่างอื่นด้วย คุณได้ BCAA คุณได้ตัวบำรุงตับ คุณได้พวก performance enhancing ที่แบบกระตุ้นร่างกาย กระตุ้นระบบเผาผลาญย่อยอาหารดีขึ้น คือคุณซื้อตัวเดียวเนี่ยจบเลย นี่คือ high end เลยคือตัวเดียวจบทุกอย่าง
เราจะต้องมากินหรือเปล่า
เราต้องกินให้ดู แล้ววันนี้เรา challenge ด้วย กินรอบเดียว 11 เม็ดเลย
เคยมีคนถามพี่กินเยอะๆอย่างเงี้ยกินได้เหรอกินได้ดิมีปากปากปาก ง่ายๆเลยคือจริงๆแล้วแบบฉีกง่ายมากเลยแพ็กเกจเปิดมาปุ๊บครับออกมาเทใส่มือพี่มันเยอะจังพี่กินหมดเหรอกินหมดสิครับกินทีละเม็ดสิถ้าหนูกินทีเดียวไม่ได้หนูกินทีละเม็ดนะคะไม่ยากแต่จริงแล้วผมฝึกไว้แล้ว
หมด
ฝึกไว้แล้ว
เมื่อ ฝึกมาประมาณปีกว่าๆสมัยก่อนผมกินนี่ผมกินอย่างนี้ไอ้ที่มันเหม็นใหญ่ว่ะหักเปาะมันอื้อลำบากว่ะมันเยอะว่ะเหนื่อย
กว่าจะหมดน้ำหมดขวดอ่ะ
เหนื่อยมากแล้วจุกน้ำแต่มันก็ต้องกินน้ำไปเยอะแหละโอเค
นี่มึงฝึกปีกว่าๆเลยเหรอ
ปีกว่าจริง
กูฝึก2 วัน
กินกันมานานแค่ไหนตัวนี้
กินมาอุ้ยหลายปีแล้วนะ
2 ปี 2 ปี
2 ปี
2 ปี3ปีประมาณ3 ปี
ทุกวันนี้ก็ยังกินอยู่
ทุกวันนี้ก็ยังกินอยู่
เวลากินนี่ต้องแอบนะ
แต่ผมแนะนำนิดนึงคือ
ไม่ให้แม่เห็นเดี๋ยวแม่แบบ
อ๋อ
หรือกินยาอะไร
เฮ้ยเหมือนแม่ผมเลยแม่ผมก็ชอบถามแม่ผมชอบถาม
มี ประเด็นกับแม่ หรือเล่นยาเหรอ
หรือเล่นยา
กินเยอะไปมันไม่เป็นอะไรเหรอลูกมันไม่อันตรายหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันเป็นวิตามินนะครับคุณกินวิตามินได้นะครับผมไม่เป็นไร
เออ อืม เวลาแม่เดินมาแบบเราเก็บแต่พอเล็งเล็งแม่ไปแล้วโอเคแกะ
แล้วผมแนะนำนิดนึงคือตามถ้าคุณดูตามข้างกล่องนะครับมันจะให้กิน2แพ็คต่อ1วันซึ่งผมมองว่ามันค่อนข้างจะสูงเกินไปสำหรับคนปกตินะครับผมแค่ออกกำลังกายปกติเนี่ยผมแนะนำว่าวันละแพ็คก็เพียงพอแล้ว
คนตัวใหญ่ก็กินสองได้
คนตัวใหญ่ก็กิน2ได้ครับผมแล้วก็เวลาที่ดีที่สุดของวิตามินเนี่ยทานหลังอาหารเช้าเลยนะครับทานทั้งหมดเลยหลังอาหารเช้านะครับผมแล้วก็มีคำถามว่าเม็ดใหญ่แค่ไหนมาดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆนะครับ แล้ววิตามิน B รวมมันจะเหมือนแบบเป็นเชื้อราอย่างนี้ด้วยนะครับ เป็นปกติเฮ้ยจริงๆ
เชื่อละ
วิตามิน B ทุกชนิดจะเป็นทุกยี่ห้อจะเป็นอย่างนี้ครับ จะมีแบบเป็นลาลาขึ้นมา
สุดให้ดูใกล้ๆดูใกล้ๆจะชัดแล้วเบลอ
นะครับผม
จริงๆมีเม็ดหนึ่งเปรี้ยวๆอ่ะนั่นคืออะไร
วิตามินซีนี่เมนิเปรี้ยวเมนิเปรี้ยว
ใช่เหรอ เฮ้ยแล้วกินนานๆกินเยอะๆอย่างเงี้ยจะเป็นอะไรหรือเปล่า
ไม่ถ้าคุณกินแบบไม่ได้ overdose นะไม่เป็นไรหรอกครับ เพราะว่าวิตามินเนี่ยคุณใช้ทุกวันอยู่แล้ว
แต่นี่ก็ในนี้ก็กินกันมาเกิน1 ปีทุกคนใช่
ใช่ต้องอธิบายแบบนี้ คือร่างกายเราเนี่ย คุณกินโปรตีนเยอะๆนะครับผมร่างกายเป็นเหมือนรถยนต์ คุณกินโปรตีนก็คือเติมน้ำมันเข้าไป แต่ถ้าคุณไม่กินวิตามินเนี่ยมันเหมือนน้ำมันเครื่องไม่ดีอะร่างกายคุณก็ใช้น้ำมันไม่ดี รถคุณก็ฝืดอะไร คือเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ร่างกายคุณใช้โปรตีนดีขึ้น ย่อยดีขึ้น ดูดซึมดีขึ้นนะครับผม
แล้วถ้าเกิดว่ากินวิตามิน รวมยี่ห้ออื่นอยู่แล้วอ่ะให้ทำไมเลิกกิน
มันก็ต้องไม่ใช่ว่าเลิกกิน มันก็ต้องดูว่ามันเพียงพอไหม ผมไม่ได้
อืม
discredit ใครแต่ต้องดูว่ามันเพียงพอหรือเปล่า ว่าวิตามินสำหรับนักกีฬาเนี่ยส่วนมากจะเป็นวิตามิน B ที่ค่อนข้างจะโดสสูงนะครับ แล้วก็อาหารที่ตามมา ฉี่เหลืองเป็นอะไรไหมส่วนมากจะเป็นผลของวิตามิน B6 นะครับผม่ซึ่งไม่เป็นไรนะครับผมร่างกายขับออกมานะครับผมไม่ได้แปลว่าใช้ไม่หมดหรืออะไรนะครับผมคือมันเป็นผลกระทบของมันอยู่แล้วนะครับผมที่ว่าพอกินวิตามิน
ใช
B6 โดสสูงๆเนี่ยปัสสาวะจะเปลี่ยนสีนะครับผม
ถ้ากินวิตามินแล้วเนี่ยไม่ต้องกินผักกับผลไม้ได้ไหม
ได้ครับเพียงพอด้วย อันนี้
จริงเห
ใช่
จริงถ้า
รอ
โหตึมเลยนะตัวนี้
ใช่ อันนี้ค่อนข้างจะ stun นะ เพราะว่าบางทีคุณถ้าจะถามว่ากินผักให้ได้วิตามินเพียงพอที่เท่ากับกรัมเนี้ยคุณกินผักเป็นไร่เลยเป็นโลเลย
เยอะไหม โล
อันนี้บอกกูเพิ่งเลี้ยงเสร็จ
นะ <laughs> คุณกินผักเป็นโลเลยนะฉะนั้นเนี่ยวิตามินค่อนข้างจะตอบโจทย์ส่วนนี้นะครับผม
ถามตรงกันข้าม ผมกินผักผลไม้เยอะอยู่แล้วถ้าผมกินวิตามินด้วยเนี่ยมันจะเยอะเกินไปหรือเปล่า
โอเค ถ้าคุณกินผักผลไม้เยอะอยู่แล้ว คุณต้อง consider ว่าเรื่องน้ำตาลด้วย สมมุติคุณกินผลไม้ค่อนข้างจะเยอะซึ่งมีวิตามินสูงเนี่ย คุณไม่ได้แต่วิตามินแล้ว คุณได้น้ำตาลในโดสที่แบบโอเวอร์มากนะครับ คุณจะยอมแลกการกินน้ำตาลเยอะๆกับวิตามินที่เพียงพอต่อวันไหม หรือคุณจะกินวิตามินเลย โดยที่คุณไม่ได้excess น้ำตาลแล้วไม่
อย่างนี้ก็แปลว่าถ้ากินวิตามินรวมแล้วเนี่ยอย่ากินผักผลไม้เยอะเกินไปเหรอ
ไม่ใช่ ไม่มีอะไรเยอะเกินไปอย่ากินได้ครับผม คุณก็กินให้มันพอดี คุณกินวิตามินรวม แล้วก็กินผลไม้นิดหน่อย
อื
นายเป็นคนที่มีคำถามตลอดเวลาจริงๆดีนะเขาบอกว่าคนที่
ม
แล้วกินวิตามินเป็นเบาหวานไหม
มีคำถามเลย กินวิตามิน นี่วิตามินที่ใส่น้ำตาล เขาอีกแล้ว
โอเคมา
โอเคเดี๋ยวเรามาลองกิน
ลองเลยลองเลยเอาพี่ปามา
วิตามินกัน หลายๆคนเขาบอกว่าวิตามินนี่มันกินยาก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
3 4 5 6 7 8 9 10 11 จริงๆ ไม่ได้โกง
เม็ดใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
11 เม็ด แล้วเราจะเอามารวมกันดูนะครับมายากล
พยากรณ์
เฮ้
พยากรณ์ด้วย
วิธีการกินไม่ยากครับผมเข้าปากเลยอ๊อก
อ้าว ไม่ใช่ ลดเม็ดหนึ่ง
ล่วงหนึ่งเม็ดเฮ้ยไม่ครบ11
งบ
หนึ่ง สองสามไป
กินวิตามินเสร็จต้องกินน้ำตามเยอะๆเหรอใช่ไหม ผมไม่
ติดคอไง เพราะมันติดคอ
มันไม่ได้มันติดคอ
ได้อยู่
น้ำแค่นี้เอง
เนี่ยเห็นไหม
แต่จริงแล้วควรกินเยอะๆครับ
ควรกินเยอะๆครึ่งขวดกันเลยก็ได้
ปาล์มใหญ่อย่างเงี้ยหนัก78กิโลเนี่ยใช่ไหมกินกี่เม็ดกี่เม็ด
80 85
85กินกี่แพ็ค
ผมก็กินแพ็คเดียวนะ
แพ็คเดียว
ใช่ผมว่า2แพ็คที่สำหรับคนที่แบบ น้ำ
ตัวใหญ่ๆนะ
ตัวใหญ่ 80 เกิน80ขึ้นไป
หนักแบบ เยอะๆใช่ พวกแบบเพาะกายอ่ะเขาควรจะกินอย่างนั้นนะ
เพาะกายกิน 2เม็ด 2แพ็ค
ของเราเป็นแค่แบบเพาะชำ
เรากินแพ็คอันเดียวพอ
ใช่ของเราเพาะชำเนี่ย
กินเยอะไปก็เปลือง
ใช่
เปลืองแพงด้วย
ลองดูดิ
แพงด้วย
กลิ่นมันก็จะแบบ
เหมือนยาจีนนะ
ใช่ใช่
ผมโอเคนะกินอย่างเงี้ยเพราะมันเป็นสมุนรู้สึกเป็นสมุนไพรมากกว่าเป็นแบบเคมีอ่ะ
ชอบเขาชอบนะแต่ผมไม่ชอบกิน
วันนี้ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับวิตามิน Animal Pak
แล้วลองมาดูสินค้าตัวอื่นกันอีกวันหลัง เย้โปรอีกแล้ว
เก็บ
เก็บ
bpmuscle ตัวแทนนำเข้าและจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์อาหารเสริมแบรนด์ แอนิมอล และยูนิเวอร์แซล รวมไปถึงอุปกรณ์ฟิตเนสแบรนด์ กิสลี่ อย่างเป็นทางการ